ตื่นเต้นตั้งแต่อยู่บนรถไฟ ตัวอย่างเล็กๆของข้างในที่สวยงามมาก เล่นชิลๆแต่ happy ของเล่นหวาดเสียวก็มี สามมิติ สี่มิติ ถูกใจทุกคนค่ะ
Tokyo Disney Sea
บุญเห็นชิงช้ายังบุญเห็นดิสนีย์ยัง
舞浜、舞浜。お出口は右側です。
เห็นแลนด์ยัง
The next station is Maihama,
นั้นแลนด์เหรอไหนซี อ่ะ
J E
น่าจะแลนด์มั้ง
ภาษาด้วยนะ
อ๋อมีปราสาทด้วยเหรอคะ
ใช่แต่มันสีดำ
อันนี้เนี่ย อ๋อ หรืออันนี้ดิสนีย์ซีอ่ะ
นี่ไม่ใช่
โอ้ดูคนเข้าดิ
นะ
เขาเข้าไปรีบไปทำอะไรกันนะ
อันนั้นของแม่
เขาจะเดินเข้าไปดิสนีย์กันเหรอ ไม่น่าใช่ มาถ่ายรูปหน่อย
ご乗車ありがとうございます。
ไปแล้วค่ะ ว้าว ซาซากุระยังตื่นเต้นอยู่เลย ยังว้าวอยู่เลย <laughs> อ่าดูดิ อันนี้คือโรงแรมใช่ไหม แล้วอันนี้ก็คือดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นู่นมีปราสาทของดิสนีย์แลนด์ จะไปไหนกันคะ จะไปไหนกันคะซากุระจัง
ไปดิสนีย์ซีค่ะ
ไปดิสนีย์ซีค่ะ อิงบูจะไปไหนคะ
ดิสนีย์ซีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปลงอยู่ไทยไหม เจอแป๊บหนึ่ง ไปอยู่ญี่ปุ่นอะไรนะ เดี๋ยวจะได้เล่นกันทั้งวันเลย <laughs> อันนี้คือดิสนีย์ซีเหรอคะ
เอาเราจำชื่อไม่ได้นะ
อันนี้นะคะ
เอาแม่มาถ่ายรูปกันอย่าเพิ่ง
วุ้นดูดิ อันนี้ทะเลเหรอคะซากุระทะเลอะไรอะ
นั่นไงปราสาท
นั่นไงปราสาทตื่นเต้น อันนี้คือเรืออะไรนะ
โคลอมเบียเป็นอะไรก็ไม่รู้ลืม แต่จำได้ว่า
<laughs> อิงบุญดูรีวิวแล้ว อิงบุญดูรีวิวมาแล้ว
เออดีมากเลย อิงบุญทะลุกับซากุระเลยอ่ะ
<laughs> ว้าว เห็นชัดเลยเนี่ย ประตูดิสนีย์ซีเหรอคะ
เห็นไหมดิสนีย์ซี
ดิสนีย์ซี only ที่โตเกียวนะ ใช่ไหมคะ
ยังไม่เปิดที่อื่นเลย
จะเดินกำลังจะกระเป๋าต้องฝากนะคะ อันนี้ลากไม่ได้
มองไม่ออกสักอย่างอยู่ดี
วานนับภาษาญี่ปุ่นแล้วซากุระนับภาษาญี่ปุ่น อะไรนะหนึ่งสองสามภาษาญี่ปุ่นอะไรคะ
อิจินี่สั่ง
อิจินิแล้วก็ซังเหรอ
ใช่
อะไรอะบุญได้ป่ะอิจินิคือหนึ่งเหรออิจินิซัม <laughs> อ๋อญี่ปุ่นอยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้โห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  นี่อันนี้แม่ไปขอแมปมาแล้วคะ หมดแล้วหมดแล้ว ว้าว ว้าว อันใหญ่ขนาดนี้จะกินหมดเมื่อไหร่คะเนี่ย <laughs> ซากุระจังกินหมดไหมคะอันใหญ่ขนาดนี้ กินหมดค่ะ นี่เราจะอยู่ประเทศไหนกันเนี่ย เนี่ยเหมือนประเทศต่างประเทศเลยเนี่ยดูสิ ว้าว ป้าย mermaid แล้วเนี่ย เรากำลังจะเข้าไปไหนนะ
แอตแลนติสมัม
อ๋อ จะไปแอตแลนติสกันใช่ไหม
ใช่
ซากุระตะนำไปแล้วนู่น นั่นไง นั่นไง
ยักษ์นั้นด้วยนะ
One two three อิงบุญไปใกล้ๆซากุระหน่อย One two three so cute ค่ะ เขามีไฟด้วยอ่ะ ป่ะ โอ้ ว้าว
ลองหมุนไหมลองหมุนไหม
ว้าว ป้าไปต่อคิวกันแล้ว โอ้ อยากจับทุกอย่างเลยเหรอ <laughs> เตรียมเลยนะ
ไป
ไป ไป ไปแล้ว โอ้ยหมุนแรงด้วย มันไม่มีมันแรงด้วยนะเธอ
ไม่กินเลยอ่ะ
ไม่กี้ซากุระ จับไว้จับไว้ พ่อต้องกรี๊ดเดี๋ยวเวียนหัวนะ เฮ้ยมันเหมือนจะชนกันด้วยนะ บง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  ขึ้นแล้วจะได้ขึ้นแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว เดี๋ยวขอห้ามถ่ายวิดีโอที่นี่ห้ามถ่ายรูปเดี๋ยวแม่ไม่ถ่ายแล้วนะคะ
ซากุระจังไปแล้ว
เขาเป็นเยลลี่ดึงดังดึงดังลงมาเหรอ
แม่ซากุระจังเขาไปไหนอ่ะ
ซากุระจังไปดูของลูก เขาขึ้นสลับกันไปสลับกันมาพ่อ เราจะนั่งตัวนั้นใช่ไหม แต่แบบไม่ได้นั่งใกล้พ่อดูโบกมือให้พ่อหน่อย โอ้พ่อขึ้นไปแล้ว
มองไม่ได้
ฮัลโหล ไม่น่ากลัวเลยนะ ดูข้างบนเขาดึงดั่งได้ลูก ว้าวบุญเห็นปราสาทจัสมินหรือยัง น่ากลัวแบบเด็กเฉยๆด้วยนะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันค่ะ เอ้ย อีบุญเสียวหรือเปล่า <laughs> อีบุญมารอเล่นนาทีแล้ว
ไม่ได้เล่นอย่างนี้
จะเป็นครั้งแรกที่เล่นรถไฟเหาะเบบี เก้าสิบเซน รถไฟเหาะเก้าสิบเซนเธอยังตื่นเต้นเลยอ่ะ <laughs>
ใหญ่ๆไม่กล้า
ใหญ่ๆไม่กล้า ซากุระนายเอ็กเขาบอกลุงเอ็กเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เล่นรถไฟเหาะนะ <laughs> ซากุระเคยเล่นเปล่า ไม่เคยอะคะ อีบุญเคยเล่นหรือเปล่ารถไฟเหาะอ่ะโอ้ โอ้ รถไฟเหาะเบบียังต้องกลัวกันขนาดนี้เลยเหรอ ดูเบบีอยู่ข้างหน้าเลยดูดิ ดูดูเบบีดิ <laughs> เบบียังนั่งได้นะบุญ เน็บหูไว้หน่อย ตื่นเต้นเปล่า แม่อยู่ท้ายขบวนเลยค่ะพ่อก็อยากนั่งหน้าซะหน่อย โอ้ย พ่อกอดลูกไว้ด้วยนะ เป็นไงบ้างคะ ซากุระเป็นไงบ้างคะ สนุกเหรอคะ
อยากไปอีกไปสองคนแม่ให้ลูกไปเล่น
ไป เมื่อกี้กินป๊อปคอร์นรสคาราเมลกันตอนนี้ซาจังเติม
พอรี่
รสอะไรคะเคอรี่อร่อยมากเลย
ใช่แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งกรีดไอ้ roller coaster มันเพื่อ baby
เป็นไงคะกรี๊ดกรี๊ดเลยเหรอคะ
กรีด
ใครกรี๊ดเยอะคะ ระหว่างรอระหว่างรอ
จะกินเป็นชุดเต็ม
ไปเล ย แหมหยิบแว่นมาแล้วใช่ไหม
อาจารย์หมอต้องประมวลผล
มาแล้วมาแล้วแหมอิงบุญถอยหลังเลยอ่ะตอนแรกบอกอิงซาซากุระจัง
ようこそ皆様。私の名はベキート。
อ่า
さあ、もっと近くにお寄り。
อ๋อเขาบอกว่า
偉大なるシャバーンの登場です。
あれ、あ、え、あ、始まってんの？ちょっと、うわー、いや、もう静かに、何、おー、タラーン、クライライト。はーい、どうもー。おー、拍手ありがとう。お待たせいたしました。 <laughs> 横でパチパチいいからいいから。
もう少しでアラビアの千夜一夜漬けになるとこだったよ。よし見てろ。
เล่นม้าหมุนกัน อิงบุญจะไปม้าหมุนข้างบนค่ะ
Lucky draw ใช่ เราเมื่อเช้าที่เราทำมาเราก็ได้แล้วเรายังตกใจเลยว่า
อิงบุญอยากขี่ช้างมาไม่ทันขี่ช้าง บุญเลยขี่ม้าแทน อิงบุญ bye bye ให้แม่หน่อย
立ち上がらずに座ったままはその場から離れないようにお願いいたします。
บุญ
เอารูปไหมแม่เอารูปไหม
อันนี้บุญดูยังเขาให้ทำอะไรจำได้ไหม อุ้ยมีเจ้าหญิงอะไรบ้าง ไม่แล้วเราต้องเสียตังค์เพิ่มหมื่นเยนเลยใช่ไหม
ใช่อย่างละหมื่นเยน
อ๋อ
แต่เมื่อเช้าเราอ่ะไม่ได้เสียตังค์เราหมายถึงหมื่นเยนก็คือห้าคนอะหมื่นเยนไง
อันนี้โซนของปีเตอร์แพนค่ะ ไม่รู้ว่ามีอะไรไปดูกันแล้ว เออยิ้มละเย็น เย็นละยิ้มแล้วเมื่อกี้เดินร้อนๆเป็นไง วิ่งไปหาตากุระแล้ว เย็นเจี๊ยบเลียบเลย อะไรเนี่ย
เมื่อเช้านี้กดสุ่มเอา
ปีเตอร์แพน
เราเลยได้ Peter Pan Neverland Adventure อันเนี้ยของเราเราได้เมื่อเช้าที่เป็นสีเหลือง แต่ในเนี้ยมันมีอีกตั้งหลายอัน สมมติเราอยากได้เราลองกดดูสิ เอลซ่าแอนนา
สวยอ่ะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเป็นไรอ่ะ
เอาโตโด คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ดู
เขาคงให้ดูอะไร
ピーターパン見てないよ。
やあ、ティンカーベル。え、フック船長がど
จะมีจระเข้ด้วยเหรอ แล้วสองคนจะกลัวกันหรือเปล่าอ่ะ
ได้ไหมอ่ะระวังจระเข้ไหม
<laughs>
ห้าคนเดี๋ยวเราไปนั่งด้วยกันรอบนี้
แม่กระเป๋ากระเป๋าหมู
บ๊ายบาย
กระเป๋าหมูอยู่ที่พ่อเปล่า โอ้ ว้าว โอ้ยเรือโคลนด้วย ว้าระวังจระเข้นะ โอ้
よし、
โอ้ปีเตอร์แพนมาแล้ว
みんな揃ったね。じゃあ空を飛んでいくよ。ティンク、妖精の粉をよろしく。さあみんな一緒に行くぞー。
ว้า ว ว้าว โอ้
ティンクル、あっちのボートも頼んだぞ。
โอ้ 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 นี่ไงเดี๋ยวกินข้าว
ตรงนี้แล้วถ่ายรูปแล้ว
เล่นไม่ได้อะเราเล่นไม่ได้อะ เราเล่นไม่ได้ใช่ไหมฝ้าย
โอ้ เอรันเดล
บุญดูภูเขาดิ
แข่ง
เอลซ่า
เนี่ยเธอมันทางออกเนี่ย
ออกแล้วเหรอ
เนี่ย exit only อ่ะ
โอ้ สวยมากเลยคุณยังยิ้มได้ครึ่งวันละ ซากุระบอกฉันจะหมดพลังแล้วฉันหิว
จะถามซากุระว่าเป็นไข่หรือเปล่า
เป็นไข่หรือเปล่า พักก่อนลูก กินกัน ไหนบุญมีอะไรคะ ตาจังกินอะไรกินเหมือนแม่
เคยกินไหม
ดูดิ
มิกกี้พุดดิ้ง
มิกกี้พุดดิ้งไข่ก็เป็นมิกกี้
ทุกอย่างเป็นมิกกี้
จานก็เป็นมิกกี้ใช่ไหม
ห้าสิบนาที
มันคงไปรออยู่ในเขาวงกตนั่นแหละ
เขาบอกอย่ามานะ
อย่ามานะอย่ามาโบกมือ bye bye ไม่ใช่โบกมือกวัก <laughs> เดินถึกมากค่ะวันนี้คุณหนูยิ้มบุญเดินถึกมากค่ะ
ใช่เพลงใหม่ไง
ไปดู แล้วนีโม่กัน ว้าว นู่นเห็นใครนะคนนั้นน่ะ
Mister Incredible
อ่าปลาปลา เย็นเหมือนอยู่ทะเล แล้วป้าบอกนี้เป็นทะเลจริงๆค่ะ อ๋อโซดา ไป
たくさんの海の生き物たちを観察できる素晴らしい海底探索の旅に皆さんをご招待します。素晴らしいでしょう。チヂミニウムの特殊な性質のおかげで。
ここからは
เฮ้ยเฮ้ย
自動操縦プログラムが皆さんをお連れします。
บ่อสั่นด้วย ว้าว โอ้ โอ้ นาฝ้ายไม่ไหวแล้วเวียนหัว <laughs> สวยงามมากโอ้โหหนูไม่นั่งนี่นะ ทำไมอะซากุระ โอ้ ดูเด็กดิดูเด็ก <laughs> เหม็นเหรอ
คล้ายๆกระเป๋ามันเป็นปูนะอยู่
อันนี้ป๊อปคอร์นกล่องที่สามของซากุระแล้ว อิงบุญแย่งกินตลอด แต่อิงบุญไม่ยอมซื้อไม่มีกล่องถูกใจเลย
ไหนนะอะไรที่เราไป
อ้าวเรากลับมาที่เดิมแล้ว
ไม่น่าจะเข้าได้ไม่มีคนแล้วเนี่ยแม่
อ้าวไม่ทันพี่แจ็คแล้ว นู่นไงเรือเห็นเรือมิกกี้เปล่า นู่น นู่น นู่นไงเรือ เห็นเอลซ่าเปล่า เออ ป่ะป่ะ เดี๋ยวแม่ให้พี่เขาถ่ายให้ เร็ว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  อ่ะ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  <laughs> เฮ้ย
それが楽しいんじゃないか。
อืม จินนี่
ที่นี่
แม่แม่แม่ กลัวเปล่า นั่งรถแบบนี้ไง แลน่าเย็นสบาย จิงโจ้น้ำเหรอ จิงโจ้น้ำเหรอคะ
แล้วเก็บเหรียญใช้
อันเนี้ยจำไม่ได้ น่าจะเคยแล้วแหละตอนสิบปีที่แล้ว
注意せよ。なお、ネモ船長の指示により、フラッシュ撮影を
ที่รอคอยไหมไปมองไปข้างหน้า ว้าย <laughs> ว้าว เป็นน้ำลูกลงมาในน้ำ ไม่น่ากลัวถ้าของน่ากลัวเขาจะล็อกเราไงลูก นี่เขาไม่ได้ล็อกเราแสดงว่าไม่น่ากลัวลูก
ไม่น่าจะลงจริงน่าจะเป็น
ゆっくりと浮上させる。
พ่อไปนั่งเป็นเพื่อนละ โอ้โห โอ้ย
このままでは潜水艇が危険です。何かに襲われているの
มีลูกกระตาด้วย
全速力で通過。
อิงบุญหลับตาหมดก็ไม่เห็นอะไรสิลูก พ่อมานั่งเป็นเพื่อนละ
กบน้ำว่ะ เอาจับกบ
มีตัวอะไรด้วย ว้าว โอ้
แต่เขา bye bye แล้วน่ะหมดแล้ว
ตัวนั้นเขา bye bye เหรอ
เอเลี่ยน bye bye
เขา bye bye แล้วนั่นนะหมด
เขาน่ากลัว
มันเป็นสิ่งที่ทำขึ้น
มันอยู่ได้นะ
船長、潜水艇が戻りました。
ตามมันขึ้นข้างบนแล้ว
諸君、よくぞ無事に帰還した。しかし海には未だ解明されない多くの謎が眠っている。
โอ
我々の
้
探検に終わりはないのだ。
เบรกแรงดีเกินเนาะ
諸君が再びこの未知なる海へと帰
ไปเล่าให้ย่าฟังได้ โอ้ ดูอะไรกันนะลูก ดูอะไรกันคะป้ากลับเถอะ ไม่กลับเหรอยังไม่กลับเหรอ เอ้า
ไม่อยากกลับเนาะ
โอ้ <laughs> เจ็บมือเลย
二つ、はい。ストロスが二つ、グリーパン一つ、お間違いないですか？
So cute อ่ะ อ๋อ เราเอาขนมใส่ในนี้เหรอคะ
โอเค
อ๋อ ของฝากกลับบ้านกัน happy happy เป็นรูปมิกกี้ด้วยนะ
โอ้ยเดี๋ยวข้าเลย
เดี๋ยวต่อแถวซื้อกันเยอะๆอะ หวานเหรอ ชิมมาชิมพ่อชิม พ่อเขี่ยน้ำตาลอยู่ ไปเขี่ยไปใกล้ๆดีฝากมด พ่อชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
มันมีแต่น้ำตาล
มันกรอบอร่อยไหมเขาต่อแถวกันนานมากนะเธอ
มันก็อร่อยนั่นแหละแต่มันเป็นน้ำตาล
อืมกลัวอ้วนอีก เป็นรูปมิกกี้ด้วย
โอ้ยหักแล้วแม่
อืม
หัก
หักแล้วเหรอ
หัก
อร่อยนะ อืมอร่อยอาชิมสิ ขอดูไส้หน่อยสิคะ
นี่คือการกินที่ถูกต้อง
ไหนอ๋อมันคืออะไรอ่ะ เหมือนโมจิเหรอคะ แล้วมันอร่อยไหมบุญไม่ชิมเหรอ ไม่ลองชิมเหรอ
อ๋อไม่มีคนละรสเหรอลูกไหนน้ำสั่งอันนะ
これ僕が好きな味。
บุญไม่ชิมเหรอ นี่ยังไม่หกโมงเลยเขามารอดูโชว์ตอนทุ่มครึ่งแล้วค่ะ แต่เราไม่รอแล้วเราจะกลับกันแล้วค่ะ
ได้ไหมต้องเปลี่ยนท่าเรื่อยๆเหรอ
แล้วเราต้องถ่ายให้เขาไหมเนี่ย
มันเห็นกระเป๋าเขา
โอ้ มันมีวางด้วยนะ อ๋อ ที่เราไปกันปีเตอร์แพนนั่นใหม่ บน ยืดขายาวๆแบบเมื่อกี้ใหม่ อ่าหนึ่งสองสามเราสั่งทำไมยิ้มเงี้ย ยังไม่อยากกลับบ้านเลย หัวเราะน่ะ หัวเราะแบบแกล้งๆอ่ะ <laughs> หัวเราะแกล้งๆขำว่าซากุระจังแก้มขำมาก <laughs> กลับแล้วนะคะ bye bye Tokyo Disney Sea ยังคะเอาไว้มาเที่ยวใหม่นะคะเร็ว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 เจอกันนะ ไปแล้ว bye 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 bye.